สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการที่
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ K
คิด
คิด
สนุกออนไลน์
สนุกออนไล น์ ค่ะ พบกับพี่ออกัสและพี่เฟิร์นนะคะ
ค่ะ
กิจกรรมวันนี้เรามีอะไรบ้างคะพี่เฟิร์น
กิจกรรมแรกนะคะพี่ออกัสคะวันนี้เราจะมีการสาธิตระบายสีไดโนไดโน่นะคะ แล้วก็การใช้งานตัวแอปพลิเคชัน
ค่ะ
ที เค อาร์ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามันคือตัวแอปพลิเคชันอะไรกันค่ะ และกิจกรรมที่สองนะคะพี่ออกัสก็จะเป็นการสาธิตประดิษฐ์
ได้ค่ะ
reading pointer กันนะคะ
ค่ะ ก่อนที่เรามาเริ่มกิจกรรมนะคะ
ค่ะ
เรามาเตรียมอุปกรณ์พร้อมกันดีกว่าไหมคะ
โอเคค่ะเริ่มเลยค่ะ มีมีอ่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างคะพี่ออกัสที่น้องๆจะได้รับไป
ค่ะ น้องได้รับไปก็จะเป็นสมุดระบายสีโดไดโน่ค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็จะเป็นตัวสีไม้ค่ะ
ค่ะ แล้วแล้วแล้วคือในในสมุดนี้มีมีอะไรบ้างคะพี่ออกัส
ก็จะมีแบบว่าเป็นสายพันธุ์ไทยค่ะเต็มไปหมดเลย
ไหนคะ จะเป็นไดโนเสาร์สายพันธุ์ไทยนะคะ ที่เจอในประเทศไทยนะคะ
ใช่ค่ะ
และน้องๆก็ยังสามารถเลือกเลือกตัวที่เราต้องการระบายสีได้ด้วยนะคะ
ใช่
พี่ออกัสอยากระบายตัวไหนเอ่ย
ค่ะ ตอนไหนดีคะพี่เฟิร์นพี่เฟิร์นช่วยเลือกหน่อยค่ะ
ตัวไหนคะ อ่าอันไหนก็ได้จะเป็นตัวนี้ดีไหมคะพี่ออกัส
ก็ดีนะคะ ตอนนี้ก็กันนะคะ
ค่ะพี่ออกัสอย่าลืมเอ่อบอกเทคนิคการระบายสีนิดนึงค่ะว่าจะน้องๆจะต้องระบายสียังไงคะ
อ๋อใช่ค่ะ น้องๆนะคะ จะต้องระบายสีแบบว่าไม่ไม่กดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ และอย่าลืมอย่าออกนอกเส้นด้วยนะคะ
ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าน้องๆระบายสีออกนอกเส้นนะคะ จะทำให้เอ่อเวลาที่เราสแกนภาพสามมิตินะคะ มันจะไม่ติดนะคะ
ใช่ค่ะ
ระหว่างที่รอพี่ออกัสระบายสี เรามาดูตัวแอปพลิเคชันกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะก็จะเป็น คิว อาร์ code ตัวนี้นะคะ น้องๆสามารถสแกนได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าน้องๆยังหาไม่เจอนะคะ สามารถ search หาคำว่า ที เค เอ อาร์ ได้ด้วยนะคะ อ่า ระหว่างนี้นะคะ พี่ออกัสก็จะ พี่ออกัสคะช่วยบอกประโยชน์การระบายสีนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะ การระบายสีนะคะ จะช่วยฝึกจินตนาการค่ะ แล้วก็ฝึกสมาธิด้วยนะคะ
อืมค่ะ แล้วหลังจากเอ่อหลังจากที่เราดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชันนะคะ ตัวไอคอนของมันนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะเป็นรูปไดโนเสาร์นะคะ background สีน้ำตาล พี่ๆจะขึ้น pop-up ไอคอนข้างๆให้แล้วนะคะ ค่ะ ระหว่างนี้ ระหว่างระหว่างที่รอพี่ออกัสแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอธิบายตัวแอปพลิเคชันกันนะคะว่าแอปพลิเคชัน ที เค อาร์ ค่ะ ด้านข้างในตัวเมนูมีอะไรบ้างนะคะ ตัวหน้าหลักของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ สีที่น้องระบายนั่นคือน้องๆสามารถเลือกสีได้ตามใจชอบเลยนะคะ ว่าจะระบายสีไหนเลือกได้หมดเลยนะคะ ระหว่างนี้มีน้องๆเข้ามาคอมเมนต์ ร่วมพูดคุยกันสนุกสนานได้เลยนะคะ ขอหัวใจรัวๆๆให้พี่ออกัสด้วยนะคะ
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจ TK Square Korat กันด้วยนะคะ เพราะว่าพี่ๆจะมีกิจกรรมมากมายให้น้องได้ร่วมสนุกกันเยอะแยะเลยค่ะ โอเคค่ะ อ่ะนะคะ ต่อไปก็คือ หลังจากที่เราระหว่างนี้เราที่พี่ออกัสระบายสีก่อนเนาะ แล้วเราก็จะมาดูกันตัวแอปพลิเคชันนะคะ หน้าหลักก็จะเป็นการตั้งค่า การอาจจะมีเมนูตั้งค่านะคะ แล้วก็ห้องสมุด แล้วก็สแกนภาพนะคะ สามารถเลือกได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษการดาวน์โหลดนะคะ ก็คือน้องๆสามารถสแกน คิว อาร์ code ตรงมุมมุมขวาข้างล่างนะคะ ตรงใต้ตรงใต้ที่ตรงนี้เลยค่ะ สแกนแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะคะ ทั้งทั้ง App Store และ Play Store นะคะ ทั้ง iOS และ Android สามารถดาวน์โหลดได้ใช้งานได้ง่ายๆเลยนะคะ รูปแบบตัวไอคอนนะคะ จะเป็นเหมือนด้านล่างเลยค่ะ น้องๆสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาให้พี่
ค่ะ
สแกนนะคะ และทีนี้เราก็จะเข้าตัวปุ่มสแกนภาพนะคะ
มาค่ะระบายสีเสร็จแล้วค่ะพี่เฟิร์น
อ่าโอเคค่ะ รบกวนพี่ออกัสตั้งแป๊บนึงนะคะ พี่หาก่อนเราก็จะสแกนแบบนี้
ได้ค่ะ
เราก็จะอ่าอันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นลักษณะเดิมของเขา ก็คือสีตัวเดิมของเขานะคะ จะเป็นสีนี้นะคะ ทีนี้เราเราก็จะมาดูเป็นตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นสีที่เราระบายเห็นไหมคะ จะเป็นสีเดียวกันกับที่พี่ออกัสระบายเลยค่ะอ่าทีนี้พี่เฟิร์นจะมา พี่เฟิร์นจะมาอธิบายแถบแถบเมนูด้านล่างกันนะคะ ว่ามันคืออะไรบ้าง อย่างนี้นะคะ อ่า ด้านล่างนะคะจะเป็น อ่าเริ่มจากซ้ายไปขวานะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องสมุดภาพค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องสมุดภาพนะคะ แล้วก็ ตรงแล้ว นี่ก็จะเป็นห้องสมุดภาพนะคะ เป็นการดาวน์โหลดภาพว่าอ่าภาพถ่ายนะคะ แล้วก็การบันทึกวิดีโอนะคะ ตัวนี้เป็น information ของตัวไดโนเสาร์นะคะ ว่าน้องชื่ออะไรค่ะ อันนี้ชื่อซีลินทอนาโคราสแอนซิสนะคะ ค้นพบในยุค อ่าเขาก็จะบอกว่าค้นพบในยุคไหน อายุเท่าไหร่ พบที่จังหวัดไหน มีความยาวเท่าไหร่นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ น้องๆก็ยัง น้องๆก็ยังสามารถแตะเข้าไปตรงนี้ได้ค่ะ อย่างนี้เขาก็จะกระโดดแล้วเขาก็จะวิ่งได้อย่างนี้นะคะ
ค่ะ
อย่างนี้เลยค่ะ น้องๆ อย่างนี้ค่ะ จิ้มไปเลยค่ะ อย่างนี้ค่ะ นี
พี่เฟิร์น่คะตัวนี้ความยาวเท่าไหร่นะคะ
ตัวนี้นะคะ ความยาวอยู่ที่ เก้า เมตรค่ะ ประมาณ เก้า เมตร ซึ่งยาวมากๆเลยนะคะ
โอ้โห ยาวมากไหมคะน้อง
ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ ก็จะเป็นการ ตัวนี้ก็จะเป็นการบันทึกภาพ เราสามารถกดบันทึกภาพอย่างนี้นะคะ อ่า แล้วหลังจากที่เราบันทึกภาพเสร็จนะคะ เราก็กดเข้ามาดูตรงนี้ได้เลยค่ะ อย่างนี้ จะเป็นห้องสมุดภาพถ่ายนะคะ อย่างนี้ค่ะ ภาพที่เราถ่ายไว้เมื่อสักครู่นะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ อย่างนี้เลย
ๆโอ้โห แล้วมันสามารถดูสีจริงได้ไหมคะว่าเป็นสีแบบไหน
ได้ค่ะ พี่ออกัส เดี๋ยวพี่เฟิร์นขออนุญาตกดกลับไปเมนูหลักก่อนนะ
ค่ะ
อ่า เราจะสแกนก่อนนะ แป๊บนึง อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะพี่ออกัส
ค่ะ
อ่าอันนี้คือสีจริงๆของเขาเราสามารถกดปุ่มตรงนี้ได้ค่ะนี่ปุ่มตรงนี้นะคะปุ่มด้านขวามือค่ะจะข้างล่างจะเป็นสีที่เราระบายนะคะข้างบนจะเป็นสีเดิมของเขาน้องๆดูสิคะว่าสีเดิมมันมีสีอะไรบ้าง สีเดิมมันมีสีอะไรบ้างคะมีสีน้ำตาลกับสีน้ำเงินอยู่ด้านหลังนะคะเห็นไหมเอ่ยอย่างนี้
อื
อ่าประมาณนี้นะคะน้องๆสามารถระบายสีเพิ่มเติมและและยังสามารถเขียนชื่อของไดโนเสาร์นะคะลงด้านล่างด้วยนะคะเกิดในยุคไหนอายุเท่าไหร่พบที่ไหนน้องๆสามารถเขียนเข้าไปเป็นการเพิ่มความรู้ความความรู้ของตัวไดโนเสาร์แล้วหลังจากนั้นนะคะน้องๆก็ยังสามารถระบายสีเพิ่มเติมได้อีกเยอะแยะเลยค่ะ
ม